สบายด
สบายดี
สบายดีสวัสดีจ้ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่น กราบทักทาย FC เอื้อยเพชรเด้อจ้าทุกคน
ดสุผู้สุคนนะจ้าเด้อนี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าคือเดิมสองคนเอื้อยน้องจ้าน้องบังออน
แม่นจ้ะ
Channel แล้วก็สาวแพรวาคนโกคนเก่า
แม่นแล้วเนาะ
คนเดิมเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องขอขอบคุณเนาะทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะจ้าเนาะและพิเศษไปมากกว่านั้นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะทุกคน
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ผู้ใหญ่ใจดีนะที่นี่คือคุณลุงท่านหนึ่งเนาะทุกคนที่เพิ่นอยู่ทางใต้ เพื่อนหูว่ามื้อนี้เนาะสาวแพรและน้องบังออนจะไปหาแม่ทุกคนจะไปเที่ยวหาแม่แล้วก็จะไปส่งแม่ขึ้นรถเนาะทุกคนจาก กรุงเทพ ปากเซเนาะทุกคนเพิ่นจะนั่งรถกรุงเทพไปปากเซพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นรถนั่นก็คืออยู่หมอชิต2นั่นเองทุกคนแต่ว่า
โอ้
EP นี้คือเฮายังบ่ทันได้ส่งแม่ขึ้นรถทุกคนแต่ว่าเฮาจะ นั่งรถจากนนทบุรีไปหาแม่อยู่สุขสวัสดิ์ทุกคนเนาะ
โอ้
แม่นแต่ว่านั่งรถในฐานะเฮาก็คือจะนั่งรถแท็กซี่เพราะว่าเฮาจะบ่ไปรถเมล์บ่ไป
โอ้แบบนี้รถด่วนเลยทุกคน
รถด่วนเลยทุกคนรถโบกเลยนะทุกคนใช้เวลาใช้อย่างนี้เลยโบกโบกบัตรแขนโบกเลยนะทุกคนเนาะเฮาจะนั่งรถโบกพ่อแม่พี่น้องนะและเฮาก็จะคำนวณว่า
อ่า
ใช้เวลาจักชั่วโมงและใช้เงินจักบาททุกคนเพราะว่าสะแพตะลอนเที่ยว
แม่น โอ้
รถเมล์หลายๆรอบเลยเนาะทุกคนแล้วก็
เที่ยวรถเมล์เที่ยวเรือเนาะเฮาก็แบบว่า
เที่ยวเรือ เฮานั่งเรือไปก็หลายทุกคนแต่ว่ายังบ่ทันได้ลุยแท็กซี่จักเทื่อนะทุกคนเคยลุยอยู่แหละแต่ดนเติบเด้แต่จำบ่ได้เนาะ
หลายแล้ว แม่นหลายเดือนแล้วเนาะเพราะว่า
แล้วเฮาก็เลยจะมาลุยใหม่ทุกคนเนาะ
อ่า
ก่อนที่จะไปพ้อแม่เนาะทุกคนคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม
แม่นจ้ะขอบคุณหลายๆเด้
ติดตามเนาะทุกคนแล้วก็ช่วยสนับสนุนหมู่เฮานะทุกคนเพื่อสิได้มีค่ารถไป
อ อ่า
เที่ยวหรือว่าไปถ่ายสถานที่อื่นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิเศษที่สุดก็คือเบิ่งโฆษณาให้หมู่เฮานำเด้อจ้า
แม่นทุกคน
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปพ้อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะในการเดินทางจ้าโอเคไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
นี่นะคะทุกคน นั่งแท็กซี่กันแล้วจ้าน้องอ้อน <laughs> วันนี้เราไปรถด่วนขบวนไม่สุดท้าย <laughs> แต่ว่าเราจะไปสุดทางพ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่นะคะ
ออกนอก
ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะคะ นี่เราออกไปประมาณ 10 โมง 15 นาที ไปหอดปุ่นจักโมงพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันเลย
ส่วนเรื่องของมะม่วงเนี่ยเรามีหลายสายพันธุ์มาก เรามีสายพันธุ์หกร่อง
อ๋อ
เรามีสายพันธุ์น้ำดอกไม้
อ๋อ
เรามีสายพันธุ์เขียวเสวย
อ๋อ มีครบเลยนะคะทุกคน
เรามี แล้วก็แต่ละน้ำดอกไม้นี่ก็แบ่งออกไปอีก หลายสายพันธุ์มาก
อืมสุดยอดเลย
อย่างเขียวเสวยเนี่ยมันจะให้ความมัน แล้วก็จะถ้าสุกเนี่ยจะไม่อร่อย ต้องกินดิบ
อืม
ไม่น่าเจ้านายหนูถึงไม่กินสุก
ๆ นั่นเราเขาเรียกเขียวเสวยนะ
ใช่เขียวเสวยนี่แหละเขาเอามาเขาก็เอาให้
อ๋อ
จ้า
มันแบบจะสุก
อันนี้เราถึงซอย เท่าไหร่ซอย 62
62แล้วค่ะทุกคนอันนี้คือเราอยู่ถนนสุขสวัสดิ์แล้วนะคะทุกคนใกล้จะถึงแม่แล
ใกล้ใกล้ ขอดูเลน้หน่อยขอดูเลนหน่อย
ว อ่าค่ะ
เอา
ขอดูกระจก
ขอบคุณ ค่ะ
แล้วเบิ่งกระจก
นี่นะคะทุกคน
เบิ่งกระจกหน่อย
นอพี่คุณพี่แกขอเบิ้งกระจกหน่อยนะทุกคนนะคะ
ยับ
ไม่งั้นข้างหลัง
สะเพต้องขยับหน่อย
เราจะชนเรา
นี่นะคะทุกคนคันหลังอาจจะชนเรา พี่หนูขออนุญาตถ่ายพี่นิดนึงได้ไหมคะ ถ่ายคุณพี่นิดนึงได้ไหม
ถ่ายได้แต่ผมตาข้างเดียว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะสำหรับหนูก็ยังดูดีเหมือนเดิมเนี่ยนะคะทุกคนขออนุญาตนิดนึงนะคะนี่เลยนี่นะคะ
ได้ค่ะ คนเราไม่ใช่ที่เราพอดีนะคะ
คือบอกเลยนะคะว่าอายุ60กว่าแล้วนะคะความรู้แกเยอะมากแล้วก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำและก็ให้
อันนี้ซอยอะไร
ความรู้ในระหว่างที่เราเดินทางอ่ะเยอะมากนะคะทุกคนนะคะนี่นะคะก็ต้องขอบคุณ
อันนี้ซอยอะไร
ไม่เห็นป้าย
คุณพี่แท็กซี่ท่านมากๆนะคะเนี่ย
ผมกำลังมองซอยอยู่
นี่นะคะ
60กว่าใช่ไหม หรือ80กว่าแล้ว
นี่นะคะเราต้อง
เราจะ ว่าเราต้องยูเทิร์น
ตรงข้ามกับวัด อะไรคู่ช่างไม่ใช่ไม่ใช่
คู่สร้างถูกต้อง
ช่างเรืองอ่ะ
คู่สร้าง
นี่นะคะ
แต่ผมกำลังมองอยู่ว่าผมเลยหรือยัง
ยังไม่เลยค่ะยังไม่เลย
รู้ใช่ไหม
ค่ะหนูมาบ่อย
โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าถึง
ต้องอยู่ฟังคุณแบบน้อยไหม
ใช่
ต้องยูเทิร์นนะ
เพราะว่าซอยคูเลยนี่ซอย
ใช่ ต้องยูเทิร์น
ต้องยูเทิร์นแต่ว่าจุดยูเทิร์นทราบใช่ไหม
นู่นเลยตรงพระสมุทรเจดีย์นู่น
โอเค ยังไม่ถึงซอกพระสมุทรเจดีย์
นี่ ใช่ค่ะยังไม่ถึงนะคะนี่นะคะ
มีขอแถว
ก็หนูก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับเนาะวันนี้นะคะขอบคุณคุณพี่แท็กซี่เขาก็ ให้ทั้งคำแนะนำคือบอกเลยค่ะทุกคนแรกๆพี่เขาหมั่นไส้น้องแพรวานะคะทุกคนคือเขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนลาวเนาะทุกคนเป็นบูฮูว่าน้องแพรเป็นคนลาวทุกคนเนาะ เพื่อนก็แปลกๆใจเนาะทุกคนก็มีแบบว่าเรื่องค้างคาในใจสงสัยว่าทำไมถ่ายอยากถ่ายนู่นนี่นั่นทำไมพูดจาอะไรวกไปวนมา <laughs> พ่อแม่พี่น้องเนาะคือสะแพบูฮูเนาะทุกคนสะแพก็เลยจะถามแบบนู่นนี่นั่นแหละก็เลยแบบ แบบถามแบบกวนๆนะเนาะทุกคนในสไตล์แบบสะแพว่า <laughs> แล้วคุณพี่เพื่อนก็เก็บอาการดีขนาดทุกคนเนาะจนกระทั่งแบบได้มีโอกาสได้คุยกันนะเพื่อนก็มาเฉลยแล้วทุกคนว่าอ๋อ แรกๆพี่รู้สึกยังไงนะคะ หมั่นไส้ไหม
หมั่นไส้
หมั่นไส้มากไหมคะ
ไม่มากหรอก เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงเราก็จะไม่คิดมาก
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติคำว่าผู้หญิง
แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะไม่คุยด้วยเลย
อ๋อจะไม่คุยเลยใช่ไหมคะถึงขั้นว่าไม่คุยเลยใช่ไหม
ไม่คุย ไม่คุยไม่คุยเงียบ
โอ้นี่นะคะทุกคนถึงขั้นว่าไม่คุยเลยคิดดูว่าสะแพกวนคุณพี่เขาขนาดไหน
ตอนนี้เราก็ถือว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ต้องให้เกียรติ
ขอบคุณมากค่ะนี่นะคะทุกคนในระหว่างที่นั่งรถแท็กซี่จะไปหาแม่นะคะทุกคนเราก็จะประมาณนี้แหละ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะที่อนุญาตให้หนูถ่ายหน้าเนาะ
ได้เลยครับ
ที่แท็กซี่เขาจะโหดขนาดไหนนะคะทุกคนคือจะบีบคอสาวแพรแล้วนะทุกคน FC ของสาวแพรต้องมาช่วยสาวแพรด่วนเลย
<laughs>
เขาบอกว่าเขาหมั่นไส้สาวแพรมากนะทุกคนเขาจะบีบคอสาวแพรทิ้งแล้ว
เลี้ยวขวา
คุณพี่คะเลี้ยวขวาค่ะหนูสวยขนาดนี้คุณพี่จะบีบคอหนูลงเหรอคะ
โอ้ไม่บีบไม่บีบล้อเล่น นะ
FC หนูต้องโกรธแน่เลยนะคะสวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับ
นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงแล้วถึงที่หมายแล้วค่ะ ฮอตแล้วค่ะฮอตแล้วค่ะ
มีแฟนคลับติดตามด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะจอดตรงข้างหน้านี่เลยไปนิดนึงค่ะไปอีกนิดนึง
ตรงไหน อย่างอื่นไม่ต้องการต้องการทิป
ตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> ตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะนี่นะคะทุกคนเราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะมีรถอยู่ข้างหลังนะคะ
อ๋อโอเคได้ มีรถอยู่ข้างหลังนะครับ มีรถอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณนะคะคุณพี่แท็กซี่นะคะเราต้องจ่ายตังก่อนแล้วก็กดเบอร์ไว้ด้วยค่ะเผื่อว่า
ก็
เรียกใช้บริการเนาะคุณพี่ท่านบอกนะคะ
ครับ
ถึงแล้วสุขสวัสดิ์78
ขอโทษแฟนคลับด้วยเมื่อกี้หมั่นไส้ก็มาก
อ๋อนี่นะคะเขาบอกว่าขอโทษแฟนคลับด้วยตัวจริงหนูสวยไหมคะ
สวยมาก
นี่นะคะทุกคนนี่มี FC ยืนยันตัวจริงสวย
สวยมากครับสวยมาก
เห็นหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะไหน
เมื่อ เมื่อกี้แพรวาเขาเปิดหน้าให้ผมดูแล้ว
อ๋อค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้
อย่าลืมไปติดตามนะคะจะได้รู้ว่า
ตอนแรกดูว่าปากเปรี้ยวบอกว่า
โอ้ย
<laughs>
หนูไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ350กว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
400 ไป โอเคไหม 400ป่ะ
อะไรนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห
ห้า หก
ขนาดเพิ่งจะเช้าๆนะคะเนี่ย
สี่หนึ่ง
ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็
สองสามสี่ห้าหก
ในการเดินทางนะคะ
600 อ่ะทอนอีก จะ
อันนี้ค่ะ
คน
น่ารักขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ທຸກຄົນ ເຮົາກໍມາຮອດບ່ອນເອື້ອຍຢູ່ແລ້ວບັດນີ້ ໄປ ໄປ ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງຂອງກິນກ່ອນ ໄປ ໝາກເລັບໄມ້ນີ້ເດ້ ນີ້ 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 ໂທຫາເອື້ອຍກ່ອນ. ໂອ້ ກໍລືມເນາະ ຈະຖືກະສອບມາ.
ก็ฉันถือกระสอบมาเอง ก็ได้ถือมา ยังถือกระสอบมา
ໃໝ່ແມ່ໄງ.
ເປັນບໍ່ໄດ້ຕາໜ່າຍເຂົາວ່າບໍ່ໄດ້
ວ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວແພຊິຍ່າງໄປເບິ່ງຮ້ານຜັກເນາະ. ເຫັນດອກກະຈຽວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາຊື້ດອກກະຈຽວໄປໃຫ້ແມ່ກ່ອນເນາະ. ໄດ້ ນະໂມ ທຸກຄົນ ພໍ້ຮ້ານແລ້ວ ພໍ້ຮ້ານ.
ນະໂມ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะ
ສະບາຍດີຍັງ?
สบายดี
ໂອ້ຍ
น่ารักมากๆ ไป ไป
ໄປລະ.
แล้วอยู่ข้างบนบ้านแบบนี้ อยู่ข้างบนบ่
ແມ່ອູ້ຈະຊິເມືອມື້ນີ້ແຫຼະ ຈະບໍ່ຄິດຮອດແມ່ອູ້ຈະບໍ່ໂມ? ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍມາຮອດເອື້ອຍແລ້ວ. ຕາຍແລ້ວ ໜ້າດຳ. <laughs> ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າປຸ້ນຖ້າລະບັດນີ້. สวัสดีແລ້ວແນ່ເດີຫຼອດເດີ. สวัสดีค่ะ ຮະ? ຍັງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນພໍດີ ຈະໄປຢູ່ອະ. ໂອ້ຍ ແຊບແຫຼະ.
ໄປຂຶ້ນໄປ ໄປ ເອົາໃສ່ລະກາດ ແກະດ້ວຍໃສ່ລະກາດ.
ມ
ໄປກັນຂຶ້ນບ້ານເນາະ.
ເບິ່ງກະເປົາຕຽມພ້ອມຮຽບຮ້ອຍ.
ມີບໍ່ລະເຂົ້າປຸ້ນ?
ນີ້ລະນີ້. ເອົາວ່າຊິຕຳໃສ່ຖົງໃຫ້ ໄປກິນເທິງຫ້ອງບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາ
ເກງໃຈເພິ່ນເນາະ.
ເອີ ດີ
ຂ້ອຍຊື້ຂອງມາຫຼາຍເລີຍ.
ເອີ ດີ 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 ດີ.
ໃຊ້ກິນແຫຼະ ເຮີ້ຍ ມາແຕ່ອັນນີ້
ກິນອີຫຍັງ?
ຫຍວກນີ້ນະ ນີ້ຫຍວກເອົາໂຕເກົ່ານີ້ກໍໄດ້ ໃສ່ຂະໜົມຈີນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ດຽວເຂົາຊິຕຳໃຫ້ໃໝ່ຊິ.
ໄປທາງໄຫນ?
ນີ້ບໍ່ລະ?
ດຽວໃຫ້ຍາຍມີຖືໄປໃຫ້.
ໂອເຄຈ້າ ຊັ້ນ ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄ່ະເດີ. ເພິ່ນຊື່ອີຫຍັງລະ ຈຳຊື່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້. ພີ່ອອນ ເອີ ໜູກໍວ່າຢູ່ວ່າຊິເອີ້ນຢູ່. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ ພີ່ອອນ ພີ່ອອນກັບພີ່ອີຫຍັງເກາະ?
ພີ່ອັງ
ພີ່ອັງ ເອີ ພີ່ອອງ ພີ່ອັງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄ່ະເດີ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ໄປບໍ່?
ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ມາເພິ່ນກະມີແຕ່ໃຫ້ຂອງຢູ່ຂອງກິນຄືເກົ່າ. ໄປ ໄປຫຼ້າ ໄປ. ແຮ ບໍ່ທັນໄດ້ສະຫວັດ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ. ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຮອດຫ້ອງແມ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວຊິລອງເຄາະປະຕູ ເຄາະໄດ້ລະ ເຄາະ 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 ກອກ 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 ກອກ.
ແລ້ວກໍ
ເຄາະດັງໆຊິ. ແທນ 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 ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຫຼືຍັງນີ້?
ສະບາຍດີ ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
อยู่บ้านก็ว่าเห็ดออก
เห็ดออกบ่แม่อยู่บ้าน สบายดีก้องหรือยังแม่
สบายดี ใช่เลย สลอ สบายดี
มาเลย มาเลย เข้ามาเลย เอา สบายดีงามๆ แน่
สบายดี
นี่ สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ
FC ทุกคนทุกท่าน
นี่ โอ้ย มีคนติดตามมักจะหลายคือหยังนี่แม่เอ๋ย <laughs> ให้กำลังใจเพิ่นเนาะทุกคน แล้วก็ถ่าลูกตั้งแต่ด้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ สะแพกกลับมาฮอดห้องเอื้อยแล้วเนาะ อีแม่ลาวก็ถ่าตั้งแต่ด้นทุกคน ถ่าตั้งแต่เมื่อคืนนี่ บัดนี้ลูกสาวก็กลับมาฮอดนี่พอดี 11 โมงกว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นแหละ ในการเดินทางว่าลำบากสักขนาดใดทุกคน ก็ลำบากเติบนะ ลำบากแบบมากๆ แหละ ลาวถ่าเอาตำบักหุ่ง นี่นะคะทุกคน โอเคแล้วจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ในการมาหาแม่สะแพก็ต้องขอ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้อง Praewa ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแคบ โอเคแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาว Praewa ก็ได้กลับมาฮอดห้องกับอีแม่แล้วเนาะ แม่มานั่งแม่จักหน่อย <laughs> นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้อง Praewa ก็ได้กลับมาฮอดแม่แล้วเด้อจ้าเด้อเนาะ มื้อนี้ก็สิมาหาแม่ ที่จริงว่าสิมาตั้งแต่มื้อคืนนี่แหละทุกคน คืนวันเสาร์ แต่ว่าพอดีว่าน้องออนกับสาวแพรบ่ว่างเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยบ่สะดวกมายามมื้อคืน อีกอย่างมันก็ดึกแล้ว ประมาณ 5 ทุ่ม ก็เลยบ่ได้พากันมาทุกคน ก็เลยมายามมื้อเช้าเอา มายามมื้อเช้าก็สวย ขนาดนั่งแท็กซี่มาก็ยังฮอดสวยเติบเนาะทุกคน เพราะว่าพากันมาสวยมา พากันมาจนกระทั่ง 10 โมงเนาะทุกคน เพื่อมาฮอดนี่ก็พอดี 11 โมงครึ่งเนาะทุกคน ก็ใช้เวลาในการเดินทางพอดีชั่วโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแฮงใจเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่คอยสนับสนุนเนาะทุกคน ในการที่ว่าค่ารถเนาะ เพิ่นก็ให้ค่ารถในการเดินทางมาหาแม่กะทั้งเบิดทั้งมวล 2,000 บาททุกคน และกะเพิ่นก็ให้ค่ากินนำ 1,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเพิ่นนำเนาะแม่เนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ นี่ก็ได้มาฮอดอีแม่แล้วจ้า ไปแล้ว สบายดี ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง และก็ซอยสนับสนุนน้อง Praewa โดยการเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้า ไปแล้ว สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้า บ๊ายบาย